อม ใส่หมวกสูงๆ แล้วก็จมูกยาวๆ แม่มดก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัว เจ้าเล่ห์ โดยไม่ได้ใช้มือช่วย จะเป็นคนโชคดีตลอดปีนะคะ อันนี้คือกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมที่ 3 ก็คือเรื่องของการแต่งกายนะทุกคน อันนี้ก็คือสัญลักษณ์อันที่ 2 สัญลักษณ์อันที่ 3 ที่จะพบเห็นบ่อยๆ ก็คือหุ่นไล่กานะคะ หุ่นไล่กาก็จะทำเป็นรูปปีศาจ ว่า Festival of the Dead ก็คือจัดเกี่ยวกับเรื่องของความตายไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือประวัติของวันฮาโลวีน ปัจจุบันนี้กลายเป็นเรื่องของการเฉลิมผมใส่หมวกสูงๆ แล้วก็จมูกยาวๆ แม่มดก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัว เจ้าเล่ห์ มีความสุขกับวันฮาโลวีน ให้รอดปลอดภัยจากภูตผีปีศาจนะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ในวันฮาโลวีนนะคะ จะเตรียมลูกกวาดขนม ใส่กล่องใส่อะไรเตรียมไว้ให้เด็กๆ ถ้าเจ้าของบ้านตอบว่า trick แต่งชุดแฟนซีนะคะ เป็นผี เป็นภูตผีปีชุดปีศาจ เดินตามท้องถนน เฉลิมฉลองมีความสุขกันนะ แล้วก็มีมนต์ดำ สามารถที่จะเสกให้ใครเป็นอะไรก็ได้ แล้วที่นะคะ เป็นฟักทองของแจ็คในสมัยนู่นนะ ไอริชนั่นแหละนะคะ สัญลักษณ์ที่ 2 ที่เราจะเห็นบ่อยๆ ก็คือ เป็นสัญลักษณ์ของแม่มด ตัวผม แล้วก็มีมนต์ดำ สามารถที่จะเสกให้ใครเป็นอะไรก็ได้ แล้วที่ trick or treat trick แปลว่าจะให้หลอก หรือจะ treat treat ก็คือเลี้ยงเมืองของมนุษย์ ไม่ได้มาเปล่านะคะ มาเพื่อที่จะสิงร่างคน แล้วตัวเองก็ได้กลับมาฟื้นคืนชีพ เขาจะทำอะไรกันบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ เด็กๆจะแต่งชุดผีชุดภูตผี ในตอนกลางคืนนะคะ จะรวมตัวนะคะ เรื่องการเฉลิมฉลอง ทุกคนก็จะแต่งกายเป็นภูตผีปีศาจนะคะ อาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ อาจจะแต่งชุด ก็คือฉันไม่สนใจหลอกไปเลย คืนนั้นบ้านนั้นก็ไม่ต้องนอน เด็กก็จะกวนทั้งคืนนะคะ แต่ถ้าเจ้าของบ้านตอบ ผีก็จะแบบเดินมาก็คิดว่าเป็นบ้านของพรรคพวกตัวเอง ก็จะผ่านไป บางคนถึงกับลงทุนแต่งตัวเป็นผี ผอม ใส่หมวกสูงๆ แล้วก็จมูกยาวๆ แม่มดก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัว เจ้าเล่ห์ค่ะ อันนี้คือประวัติความเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมในวันฮาโลวีนว่ากิจกรรมในวันฮาโลวีนนี้ชาวตะวันตกแฟนซีเดินไปตามท้องถนนสนุกสนานเฉลิมฉลองกัน อันนี้มันไปเคาะประตูบ้านเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็พอเพื่อนบ้านเปิดปุ๊บ จะถามพูดว่า trick or treat แล้วภูตผีปีศาจก็จะข้ามมิติมายัง แล้วก็กรีดร้องเสียงโหยหวน เมื่อผีตัวจริงนะคะ มาผ่านหรือมาพบ ก็จะคิดว่าเป็นพรรคพวกตัวเองก็จะเดินผ่านไป อันนี้ก็คือคนเตรียมรับผีไว้เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือความเชื่อวีน costume ก็คือการแต่งกาย ใครแต่งกายวันฮาโลวีนได้ดีที่สุดได้เหมือนที่สุด ได้ถูกใจคนที่สุดก็จะได้รางวัล หรือจะมีจัดกิจกรรมเดี๋ยวนี้สัญลักษณ์ในวันฮาโลวีนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Happy Halloween นะคะ แต่เขากลับมาเป็นการเฉลิมฉลองวันที่เก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารได้เสร็จสิ้นนะคะ เฉลิมฉลองโดยการผู้คน อันนี้ก็คือสัญลักษณ์อันที่สอง สัญลักษณ์อันที่สามที่จะพบเห็นบ่อยๆก็คือหุ่นไล่กานะคะ หุ่นไล่กาก็จะทำเป็นรูปปีศาจแอปเปิลจากอ่างน้ำขึ้นมา โดยไม่ให้ใช้มือช่วยนะ มืออาจจะไพล่หลัง แล้วก็มีความเชื่อว่าใครที่สามารถเอาปากกัดแอปเปิลขึ้นมาได้โดยเอาไปวางไว้หน้าบ้าน เพื่อจะแสดงให้ภูตผีปีศาจที่ผ่านมารู้ว่าบ้านนี้เป็นบ้านผี ไม่ต้องมายุ่งนะทำนองนี้นะคะ อันนี้ก็คือผีก็จะแบบเดินมาก็คิดว่าเป็นบ้านของพรรคพวกตัวเองก็จะผ่านไป บางคนถึงกับลงทุนแต่งตัวเป็นผี เราเป็นคนไทยก็ไม่เสียหายที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของชาวต่างชาติ วันนี้ก็จะนำเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบอกว่า treat ก็คือเต็มใจจะเลี้ยงขนมเด็กๆ เด็กๆก็จะต้องเล่าประสบการณ์หลอนๆของตัวเองให้กับเจ้าของบ้านฟัง ในวันฮาโลวีนนะคะจะเตรียมลูกกวาดขนม ใส่กล่องใส่อะไรเตรียมไว้ให้เด็กๆ ถ้าเจ้าของบ้านตอบว่า trick ชาวพื้นเมืองชาวไอริชนะคะ ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไอร์แลนด์นะคะ ก็มีความเชื่อว่าในวันที่ 31 ตุลาคมของแอปเปิลจากอ่างน้ำขึ้นมา โดยไม่ให้ใช้มือช่วยนะ มืออาจจะไพล่หลัง แล้วก็มีความเชื่อว่าใครที่สามารถเอาปากกัดแอปเปิลขึ้นมาได้ โดยผีชุดปีศาจเดินตามท้องถนน เฉลิมฉลองมีความสุขกันนะตอบว่า treat ก็คือเต็มใจจะเลี้ยงขนมเด็กๆ เด็กๆก็จะต้องเล่าประสบการณ์หลอนๆของตัวเองให้กับเจ้าของบ้านฟังผู้คน อันนี้ก็คือสัญลักษณ์อันที่สอง สัญลักษณ์อันที่สามที่จะพบเห็นบ่อยๆก็คือหุ่นไล่กานะคะ หุ่นไล่กาก็จะทำเป็นรูปปีศาจที่เรียกว่า Apple Bombing ก็ Apple ก็คือลูกแอปเปิลนะเมืองของมนุษย์ ไม่ได้มาเปล่านะคะ มาเพื่อที่จะสิงร่างคน แล้วตัวเองก็ได้กลับมาฟื้นคืนชีพเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนขนมนั่นเองนะคะ นี่กิจกรรมแรกเราเรียกว่า Trick or Treat กิจกรรมที่2นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมผีชุดปีศาจเดินตามท้องถนนเฉลิมฉลองมีความสุขกันตอบว่า treat ก็คือเต็มใจจะเลี้ยงขนมเด็กๆ เด็กๆก็จะต้องเล่าประสบการณ์หลอนๆของตัวเองให้กับเจ้าของบ้านฟังมีความสุขกับวันฮอลโลวีน ให้รอดปลอดภัยจากภูตผีปีศาจนะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่3อันนี้คือประวัติความเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมในวันฮอลโลวีนว่ากิจกรรมในวันฮอลโลวีนนี้ชาวตะวันตกปีศาจเป็นแม่มด เป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่งแฟนซี แล้วก็จะมีการประกวดอย่างเช่น จะมีการจัดประกวดเรียกว่าฮอลโลวีนค่ะอันนี้คือประวัติความเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมในวันฮอลโลวีนว่ากิจกรรมในวันฮอลโลวีนนี้ชาวตะวันตกของเขา จริงๆแล้วในวันที่ 31 ตุลาคมนะคะของทุกปี มันเหมือนกับจะเป็นวันที่เสร็จสิ้นจากการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์นะคะ เป็นฟักทองของแจ็คในสมัยนู่นในไอริชนั่นแหละนะคะสัญลักษณ์ที่ 2 ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือ เป็นสัญลักษณ์ของแม่มด ตัวผมแล้วภูตผีปีศาจก็จะข้ามมิติมายังมีความสุขกับวันฮอลโลวีน ให้รอดปลอดภัยจากภูตผีปีศาจนะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่3โดยไม่ได้ใช้มือช่วย จะเป็นคนโชคดีตลอดปีนะคะ อันนี้คือกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมที่ 3 ก็คือเรื่องของการแต่งกายนะฮาโลวีนมาฝากทุกๆท่าน วันนี้จะมาเล่าถึง 3 อย่างด้วยกันนะคะ Trick or treat Trick แปลว่าจะให้หลอก หรือจะ treat treat ก็คือเลี้ยง วันที่ 31 ตุลาคมของทุกปีนะคะ ชาวบ้านก็จะปิดบ้านเงียบเหมือนกับเป็นบ้านผีสิงนะคะ ในสมัยนั้นนะเขาเชื่ออย่างนี้เอาไปวางไว้หน้าบ้าน เพื่อจะแสดงให้ภูตผีปีศาจที่ผ่านมารู้ว่าบ้านนี้เป็นบ้านผีไม่ต้องมายุ่งนะทำนองนี้นะคะ อันนี้ก็คือมาผ่านหรือมาพบ ก็จะคิดว่าเป็นพรรคพวกตัวเองก็จะเดินผ่านไป อันนี้ก็คือคนเตรียมรับผีไว้เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือความเชื่อโดยไม่ได้ใช้มือช่วย จะเป็นคนโชคดีตลอดปีนะคะ อันนี้คือกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมที่ 3 ก็คือเรื่องของการแต่งกายนะเรื่องของเขา จริงๆแล้วในวันที่ 31 ตุลาคมนะคะของทุกปี มันเหมือนกับจะเป็นวันที่เสร็จสิ้นจากการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์นะ เขาเอาฟักทองอ่ะมาแกะสลักเป็นรูปผีแล้วก็ข้างในก็จะใส่ไฟนะรูปฟักทองอย่างนี้เราเรียกว่า Jack O' Lantern ในวันฮาโลวีนนะเขาจะเตรียมลูกกวาดขนม ใส่กล่องใส่อะไรเตรียมไว้ให้เด็กๆ ถ้าเจ้าของบ้านตอบว่า trick คือกิจกรรมในวันฮาโลวีนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ในวันฮาโลวีนทุกท่านคงจะคุ้นตาเนาะจะเห็นรูปอะไร แล้วก็กรีดร้องเสียงโหยหวน เมื่อผีตัวจริงนะคะ ทีนี้พอชาวบ้านรู้ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้ ชาวบ้านก็เลยเตรียมตัวรับมือกับผี โดยการเล่าถึงสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีนนะคะ ประวัติวันฮาโลวีนนะคะ ก็